เรอัลมาดริดทีมดังแห่งศึกลาลิกาสเปน สนใจคว้าตัวโรเบโต ฟีร์มิโนกองหน้าทีมชาติบราซิล หลังราชันชุดขาวมีโอกาสเสียคาริมเบนเซม่ายอดดาวยิงชาวฝรั่งเศสในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเรอัลมาดริดมีฤดูกาลที่ไม่ค่อยดีนัก ทั้งยังมีกระแสข่าวว่าเบนเซม่ากองหน้าเบอร์หนึ่งของทีม อาจตัดสินใจอำลาถิ่นซานติอาโกเบนาเบล หลังได้รับข้อเสนอค่าจ้างมหาศาลถึง สองร้อย ล้านยูโร จากสโมสรในลีกซาอุดีอาระเบีย ล่าสุดฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวชื่อดังเผยว่าเรอัลมาดริดกำลังเดินหน้าเปิดการเจรจากับฟีร์มิโนซึ่งปัจจุบันเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์หลังเจ้าตัวตัดสินใจไม่ต่อสัญญาใหม่กับทีมหงส์แดง นอกจากนี้ยังมีรายงานระบุอีกว่าเรอัลมาดริดยังมีเป้าหมายอีกหนึ่งคนคือโคเซลูกองหน้าวัย สามสิบสาม ปีของเอสปันยอนเพื่อเอามาเป็นหัวหอกตัวสำรองอีกด้วย